นนทบุรีที่ต้องการอนุรักษ์ ต้นทุเรียนนนทบุรีแท้ๆนะคะ อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ ที่เราได้จากศูนย์วิจัยของสมเด็จพระเทพท่าน สมเด็จพระเทพท่านทรงห่วงใย เกรงว่า ทุเรียนนนท์จะสูญพันธุ์ได้ตัด กิ่งไปเพาะพันธุ์เนื้อเยื่อในห้องทดลองปั่นเนื้อเยื่อออกมา แล้ว เอากลับมาเมื่อปลายปี 63 ทุเรียนรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะที่ได้กลับมาจาก ห้องวิจัยค่ะคณะนักวิจัยก็ ปลื้มปิ่มมากเลยดีใจกับต้นทุเรียนว่าได้กลับมาสู่ผืนแผ่นดินนนท์ เป็นครั้งแรก ได้กลับบ้านแล้วนะต้นทุเรียนนนท์ สำหรับผู้ที่สนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ทุเรียนนนท์แท้ๆสอบถามข้อมูลมาได้นะคะเราต้องการอนุรักษ์ ทุเรียนนนท์แท้ๆไว้ก็จะมีกบต่างๆกบหน้าศาลกบแม่เฒ่ากบทองคำแล้วก็มีทูลถวาย ทูลถวายนี่เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของเมืองนนท์ซึ่งมีรสชาติที่อร่อยมากเมื่อ ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเสด็จประพาสเมืองนนท์แล้วก็ชาวสวนได้ ถวายทุเรียนที่อร่อยมากให้พระองค์ท่านได้เสวย ท่านก็บอกว่าอร่อยจังเลยชื่ออะไรเนี่ยชาวบ้านก็ ไม่ได้ตั้งชื่อ ท่านก็เลยพระราชทานให้ชื่อว่าทูลถวาย ก็เลยได้ชื่อนี้มา มีอีกหลายๆสายพันธุ์นะคะมีทองสุกทองย้อยมีกาลเกต ซึ่งเป็นทุเรียนนนท์แท้ๆพวกเรานะคะช่วยกันเอาไปกระจายปลูกตามพื้นที่ต่างๆได้ทั่วประเทศนะคะสนใจก็ มาแวะดูแวะชมที่สวนได้นะคะกิ่งพันธุ์พวกนี้ จะเติบโต ไปในอนาคต ทุเรียนนนท์แท้ๆนะคะตอนนี้ดินเมืองนนท์ดีที่สุด หวานที่สุดแต่พูดถึงว่าถ้าเราไปปลูกพื้นที่อื่นเราก็ปรับสภาพดินก่อนมาคุยกันมาให้ความรู้กันได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้ ค่ะมีก้านยาวมีหมอนทองที่ทาบกิ่งที่เมืองนนท์ ค่ะ แล้วพบกันค่ะ